สวัสดีค่ะ วันนี้นกได้แจ่วไข่มาค่ะ ผัดไข่ค่ะ ผัดไข่เป็นลูกๆเลยค่ะ เมนูผัดไข่อร่อยๆค่ะ แกงไข่ สูตรพม่าทำค่ะ คนพม่าทำ กินไข่มีประโยชน์ค่ะ หญิงคนนั้นก็เลอลำคาญ อืม อร่อยมาก วันนี้มีเมนู แกงไข่ค่ะ เป็นลูกๆเลยค่ะ กับข้าว พม่าทำค่ะ เขาเรียกอะไร เรียกผัดไข่หรือเปล่าคะ อร่อยค่ะ กินไข่มีประโยชน์ค่ะ ไข่เป็นลูกๆเลย น้ำพริกไข่ค่ะ น้ำพริกไข่ต้ม อร่อยค่ะ กินง่ายไม่มีกระดูก ผัดไข่เนี่ย ชอบ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆจ๋า ถ้าหากจะคิดนอกใจ เนี่ย ทานข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะ เมนูนี้ค่ะ กินง่ายด้วย วันนี้มีเมนู แกงไข่ค่ะ เป็นลูกๆเลยค่ะ กับข้าว พม่าทำค่ะ เขาเรียกอะไร เรียกผัดไข่หรือเปล่าคะ อร่อยค่ะ กินไข่มีประโยชน์ค่ะ ไข่เป็นลูกๆเลย น้ำพริกไข่ค่ะ น้ำพริกไข่ต้ม อร่อยค่ะ กินง่ายไม่มีกระดูก ผัดไข่เนี่ย ชอบ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆจ๋า ถ้าหากจะคิดนอกใจ เนี่ย ทานข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะ เมนูนี้ค่ะ กินง่ายด้วย